รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ONIE me dee วันนี้นะคะ เรามีดีกันที่อำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีค่ะ จะพามาดูงานจักสานแต่ว่าไม่ได้ทำมาจากวัสดุทั่วๆไปที่เราเคยเห็นอย่างไม้ไผ่หรือเชือกมัดฟางนะคะ แต่งานจักสานของที่นี่ค่ะ เขาทำมาจากพืชชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าคลุ้มกับคล้าแค่ชื่อก็สงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะไปพูดคุยกันนะคะ กับคุณครูคำรณวังศรีซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีแม่ๆแล้วก็คุณตาด้วยนะคะ ก่อนอื่นถามก่อนว่าคุณครูเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นเกี่ยวกับในเรื่องไหนยังไงบ้างเหรอคะ
อ๋อก็เกี่ยวกับภาษาชองแล้วก็ประเพณีวัฒนธรรมและสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับข้องกับชองครับทุกอย่าง
ชองนี่คืออะไรอะคะคุณครู
ชองก็คือกลุ่มชาติพันธุ์หนึ่งในจังหวัดจันทบุรีครับ
อ๋อ เอกลักษณ์โดยรวมที่เราสังเกตได้เลยว่าเนี่ยคือชาวชองคืออะไรคะ
ก็คือรูปร่างเนี่ยค่อนข้างสันทัด
อื
ดวงตากลมโต
ม
ริมฝีปากหนาผมหยักศกประมาณนี้ครับ
อ๋อ นี่
อ่า
เหมือนแม่ๆกับคุณตาคุณยายตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย
ครับ <laughs> คล้ายๆใกล้เคียงครับ
<laughs> อืมค่ะและเห็นบอกว่านอกจากนั้นยังมีเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรด้วยเหรอคะ
ครับผมก็เกี่ยวกับสมุนไพรท้องถิ่นเป็นพืชท้องถิ่นเกี่ยวกับชองครับเช่นกระดอมเลี้ยวหอมกวานอะไรพวกนี้ครับ
อ่า
แล้วก็มีคลุ้ม
ค่ะ
คล้า
นั่นสิคะคลุ้มคล้าเนี่ยแหละค่ะเพิ่งเคยได้ยินชื่อเป็นครั้งแรกเลยค่ะคุณครูมันเป็นยังไงอะคะ
ครับ คลุ้มนี่ก็ขึ้นอยู่ตามธรรมชาตินะครับลักษณะของคลุ้มคล้าเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกันแต่แตกต่างกันลักษณะถิ่นที่อยู่ครับ
ค่ะ อ๋อ
คลุ้มเนี่ยจะอยู่บนที่มีความชื้นสูงลำต้นจะใหญ่กว่าคล้าคล้าเนี่ยจะอยู่บนพื้นราบ
อือหือ
นะครับตามลำคลองทั่วไปครับ
ค่ะ อ๋อ
ใบของมันจะเรียวเล็กกว่าคลุ้ม
อืม
ใบคลุ้มเนี่ยสามารถที่เอามาห่อขนมได้และเอาไปทำเป็นยาได้ครับเช่นยาพวกดับพิษไข้พิษการ
อือหือ
ไข้ต่างๆครับ
ค่ะ ต้นข้างหลังนี้ใช่หรือเปล่าคะอ๋ออันนี้คือคลุ้มหรือคล้าคะ
ครับใช่ครับต้นข้างหลังนี้ครับ อันนี้เป็นคลุ้มครับ
อ๋อ โอ้โห
ครับผม
ส่วนใหญ่เขาจะขึ้นคือขึ้นบนดินหรืออยู่ในน้ำหรือยังไงเอ่ย
ครุฑอาจจะอยู่ตามพื้นที่ที่มีความชื้นหน่อยครับอยู่ตามแฉะๆหน่อยนึงประมาณนี้ครับ
อ่า
แต่ก็ไม่ได้อยู่
ลำต้นก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็จะมีก้านแล้วก็มีใบลักษณะอย่างนี้นี่คืออันนี้คือเอามาห่อขนมได้
ครับ ใช่ ใบของมันเอาไปห่อขนมได้ครับ
อืม
และส่วนหัวของมันก็เอามาทำเป็นยาครับก็คือตรงส่วนบริเวณนี้ก็เรียกหัวคลุ้ม
ตรงนี้เรียกว่าหัวเหรอคะ
ครับใช่ครับ
อ๋อหัวคลุ้มคือบริเวณตรงนี้
ไม่ ได้ไปขุดใน ตรงโคนมันนะครับแต่จริงๆแล้วจะเข้าใจผิดตรงนี้คือหัวคลุ้ม
อืม อ๋อ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคล้าใบจะเรียวกว่านี้
ใช่ครับใบคล้าจะเรียวกว่านี้อันนี้คือเอามาห่อขนมได้
อืม อือหือใบใหญ่
ภาษาชองก็ใช่ครับ
ค่ะอ๋อหน้าตาของคลุ้มคล้าเป็นอย่างนี้นั่นเองแล้วโดยปกติแล้วอะค่ะเราใช้ทำอะไรได้บ้างอะคะก่อนที่เราจะมาเอามาทำงานจักสานมันเดี๋ยวต้องฝากคุณครูไว้ที่เดิมไม่ถึง
ครับ อันนี้ก็เอาไปทำเป็นเส้นตอกครับเอาไปมัดสิ่งของอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ
เมื่อก่อนก็เอาไปมัดใต้
อืม
ครับมัดใต้
ค่ะ
รู้จักใต้ไหมครับใต้ที่เอามาทำเป็นคบเพลิง
จุด อ๋อที่เอามาจุดไฟอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็มาห่อขนม
อืมก็คือเอาใบ
ก็คือเส้นตอกมันก็คือทำลักษณะคล้ายๆแบบนี้ครับ
อือหือ
ให้มันมีเส้นเล็กๆครับ
ค่ะ
พอหลังจากนั้นจริงๆแล้วก็คือก็ทำควบคู่กันไปก็เอามาทำเป็นเครื่องจักสานด้วยครับ
อ๋อซึ่งในชุมชนของเราก็คือเป็นภูมิปัญญาของเราอยู่แล้วไหมคะเกี่ยวกับงานจักสาน
ก็อันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมครับตั้งแต่บรรพบุรุษมาแล้วครับก็คือเป็นการจักสานเพื่อเอามาใช้ในครัวเรือนประมาณนี้ครับ
ค่ะส่วนใหญ่ก็คือเป็นงานจักสานประเภทอะไรบ้างคะ
ครับ ก็เช่นอันนี้เขาเรียกกะโล่นะคนชองเรียกกะโล่ค่รับกะโล่เอาไว้ใส่ของหรือวางสิ่งของอะครับ
กะโล อื ม เหมือนกระจาด
คล้ายๆกระจาดครับแต่ทางนี้เขาเรียกกะโล่
ค่ะ กะโล่
ครับ แล้วก็มีกระบุง
อ๋อ กระบุงอืม
อันนี้ก็คือกระบุง
ค่ะ
ครับแล้วก็มีพวกข้อง
อ่าเอาไว้
นี่คือข้อง
เอาไว้ใส่ปลาหาปลาต่างๆเนาะ
ครับแล้วก็มีชนาง
ชะนางอันนี้ทำอะไรคะ
อันนี้เอาไว้ช้อนปลา
อ๋อ
ครับ
ที่อื่นเขามีกันไหมคะคุณครูต้นเนี้ย
ก็ของภาคใต้ก็น่าจะมีอยู่ครับ
อือหือแล้วที่นี่มีเยอะไหมคะ
แล้ว ที่นี่ก็มีเยอะอยู่ที่ความสมบูรณ์ของธรรมชาติด้วยครับ
อ๋อ
คือถ้าเราไปตัดหรือไปคือถ้าเป็นแหล่งน้ำมันไม่มีความอุดมสมบูรณ์เนี่ยก็จะไม่ขึ้นแล้วครับ
อือหือค่ะมันมีเป็นแบบฤดูกาลของมันไหมคะหรือมีตลอดเลย
มันก็มีตลอดเลยครับ
อ๋อ อย่างนี้คือเราแบบว่าเหมือนแบบปลูกเลยไหมหรือว่าเวลาเราไปเอามาคือเอามาตามธรรมชาติเลย
ส่วนใหญ่ก็เอามาจากธรรมชาติครับ
อือหือ
ไม่ค่อยได้ปลูกกันเท่าไหร่ครับ
อ
แต่ว่าถ้าทำเป็นอาชีพเนี่ยก็อาจจะต้องมีการขยายพันธุ์หรือเอามาปลูกเอง
ืม แล้วส่วนที่เรานำมาใช้ในการจักสานเราใช้ส่วนไหนบ้าง
ในเรื่องของการนำมาจักสานนะครับก็คือเราจะเอาเนี่ยตัด เราจะเลือกลักษณะของต้นคลุ้มหรือคล้านะครับก็ดูจากลักษณะของง่ามมันนะครับ
ค่ะ
มันจะมี3ง่าม5ง่ามอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ
ครับ
อืม
ครับเราก็เลือกดูจากง่ามตรงนี้1ง่าม2ง่ามมันจะเป็น
อ๋อ ค่ะ
ครับ
อันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรคะส่วนนี้
ลำต้นครับ
ลำต้น ลำต้นอันนี้ทำไมใหญ่กว่าที่เราเห็นข้างหลังเยอะเลยคะ
เอาอันนี้มันแล้วแต่ครับความอุดมสมบูรณ์ของแต่ละพื้นที่
อื
ครับ
ม
แล้วพอเราได้จากต้นที่เราต้องการแล้วคือเอานำมาผ่า
ค่ะ อ๋อถ้ามีน้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้ได้ไหมคะ
ส่วนมากเขาจะไม่นิยมเขาจะเอา3ง่ามขึ้น
ทำไมอะคะ
ครับ
หรอถ้าเกิดมันมีน้อยกว่านี้มันจะไม่เหนียว
ครับมันอ่อนครับ
อืมถ้ามีมากกว่านี้อะคะ
มากกว่านี้มันก็จะกรอบมันจะแก่ไป
แก่ไป อ๋อต้องเลือกมาประมาณ3ง่ามเท่านั้นแล้วเราก็ตัดส่วนที่
ใช่ครับ ที่เราต้องการตั้งแต่โคนจนถึงปลายเนี่ย
ค่ะ
ให้ได้ลักษณะที่เราต้องการครับ
อือหือ
แล้วก็นำมาผ่าหรือ ลอกเอานะครับส่วนผิวของมัน
ค่ะ
นะครับก็ให้ได้ลักษณะแบบนี้
อ๋
ครับ
เราใช้บริเวณผิวด้านนอกอย่างเดียว
ใช้ผิวด้านนอกครับแต่ว่าถ้าต้องการให้มีลายเนี่ยทางกลุ่มจักสานเนี่ยก็จะใช้วิธีการขูดผิวครับขูดผิวให้มีลักษณะสีแดงเนี่ยครับ
อืม ยังไงเอ่ย
ก็
ทำยังไงอะคะ <laughs>
คือใช้มีดนะครับไม้ขูดแบบนี้
อ๋อ
เนี่ยให้เป็น
ขูดผิวสีเขียวๆข้างนอกออกแล้วก็จะได้เป็นสีแดงแทน
ครับ ได้ออกเป็นสีแดงในลักษณะแบบนี้
ก็จะได้เหมือนมีสองเฉดสีแบบนี้ใช่ไหมคะเอ๊ะแล้วสีเขียวๆอย่างที่เราเห็นนี่คือเราก็เอามาใช้จักสานได้เลยเหรอคะ
ถ้าสีเขียวเนี่ยก็เอาไป ทำเป็นเสื่อครับ
อื
ก็จะใช้
ม
เนี่ยเสื่อโตใหญ่ๆแบบนี้ครับ
อืม
คือเอามาสานเป็นเสื่อแต่ถ้าขูดผิวเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าการเล่นลายเนี่ยจะมาใช้เรื่องสานกะโหล่
ค่ะ
เนี่ยแบบนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับหรือทำ
จะเห็นว่าเส้นจะเล็กกว่าเมื่อกี้ที่คุณครูให้ดู
กระบุงอะไรประมาณนี้ครับ เนี่ยกระบุงก็จะมี
ซึ่งเราก็จะมีขนาดที่ต่างกันออกไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หนูสงสัยอย่างหนึ่งพออันนี้พอเรามาสานเสร็จเนี่ยพอมันตากให้มันเหมือนแบบเอาไปตากแดดมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีแบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับเอาเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆครับ
อืมแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติเราเอามาเล่นลายให้มันเป็นสีแดงมันก็จะเป็นสีแบบนั้นเลยสีมันจะเป็นคล้าย
อ๋อครับเป็นสี นี้ครับสีน้ำ
ๆอ๋อ
นี่ครับมันจะออกเป็นสีแบบนี้เลย
อืมถ้าเกิดเราไม่ขูดออกมันก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนแต่ถ้าเราขูดแล้วให้มันเป็นแบบว่าสีแดงๆแบบเนื้อข้างในของมัน
ครับ ครับ มาเอาเป็นออกเป็น มันจะออกเป็นเหลืองๆหน่อยๆครับ
มันก็จะแบบเข้มขึ้นมาแบบนี้ทำให้แบบมีสองเฉดสีเล่นลวดลายเล่นสีสันได้อีกเอาแล้วอย่างแบบนี้อะคะ
ครับใช่ อันนี้ก็คือใช้วิธีการย้อมสีเอาครับ
อ
เพื่อให้มันืชัดเจนยิ่งขึ้นครับ
ม อือหือปกติเวลาเราทำค่ะเราทำกี่ขนาดยังไงบ้างคะ
อ๋อก็แล้วแต่คนที่จะสานนะครับก็คือถ้าเล็กๆเนี่ยมันเสียเวลาตรงการเหลาตอก
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
จะช้าตรงนี้ครับแต่การสานก็สานเหมือนกัน
อือหือ อืม
แต่เล็กๆเนี่ยจะทำยากกว่า
ค่ะ
ครับ
อือหือสารอะไรที่ง่ายที่สุดแล้วก็เคยทำมาเป็นอันดับแรกๆอะคะ
ส่วนใหญ่จะสานเสื่อครับ
อืม
เสื่อจะง่ายกว่าอย่างอื่นครับ
อ๋อเพราะว่ามันเป็นแบบแผ่นราบๆอย่างนี้ไปใช่ไหมคะอันอื่นคือต้องขึ้นโครงอะไรอย่างนี้ไหมคะคุณครู
ใช่ อันอื่นไม่ต้องขึ้นโครงก็คือพื้นฐานของมันก็คือเราก็สานคล้ายๆกับเสื่อครับ
ค่ะ
ในเหมือนยางกะโล่เนี่ยก็คือเบสิกของมันก็คือมาจากเสื่อเพียงแค่เราขึ้นขอบให้มันได้รูปกลมๆแค่นั้นเองครับ
อืม ค่ะ อ๋อแล้วอย่างอันนี้ล่ะคะอันนี้กับแบบนี้เนี่ยโหนี่ดูยาก
ครับ อันนี้ก็ขึ้นจาก <laughs> อันนี้ก็ขึ้นจากเหมือนกันครับแล้วก็ใช้วิธีการสานตั้งแต่ข้างล่างเนี่ยข้างล่างขึ้นข้างบน
<laughs> ค่ะ
ครับ
อืม
อันนี้ก็ต้องอาศัยความชำนาญ
อืม
<laughs> ของผู้สานเหมือนกันครับ
ค่ะแล้วแบบนี้คลุ้มกับคล้าของเราเขามีสรรพคุณหรือว่ามีจุดเด่นอะไรที่พิเศษกว่าพืชชนิดอื่นๆที่เราเอามาจักสานไหมคะ
จริงๆแล้วอันนี้จะมีความคงทนนะครับคง
อ๋อ
ถ้าสานเป็นเสื่อเนี่ยมันจะมีความเย็นนะครับมีความเย็นรักษาความเย็นได้ดี
อืม เหรอคะ
ครับแต่ว่าถ้าเป็นอย่างอื่นเนี่ยมันก็จะรักษาคงสภาพของเครื่องพวกนี้เนี่ยจะอยู่ได้นาน
อ๋อ อือหือระยะเวลานี่คือประมาณกี่ปีได้คะ
ครับ ถ้าเป็นเสื่อนี่ก็20 ปีขึ้นครับ
โอ้โห
คือถ้าเราไม่ได้เอาไปไหนนะครับ คือเราวางปูไว้กับพื้นอะไรประมาณนี้ครับ
อือหือค่ะ
ก็จะรักษาสภาพไว้ได้ประมาณ 20 ปีขึ้นครับ
อ๋อซึ่งตอนนี้ก็คือมาเป็นเหมือนกับว่าถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับงานจักสานคุ้มค่าแบบนี้ให้กับคนที่สนใจด้วย
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะแล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เราได้เริ่มมาถ่ายทอดความรู้ต่าง
ก็มีผู้ที่สนใจเนี่ยคืออยากมาเรียนเพิ่มมากขึ้นนะครับเราก็ได้สอนให้กับเด็กนักเรียน
ๆค่ะ
โรงเรียนที่โรงเรียนนะครับ ก็คือเริ่มจากลายพื้นฐานนะครับ เพื่อให้เด็กมีความสนใจในเอกลักษณ์ของเรานะครับ
อืม
คือในปัจจุบันเนี้ย ภูมิปัญญาของเราเนี่ยมันได้เริ่ม ถดถอยหรือสูญหายไปเรื่อยๆครับเราก็อยากให้มีการอนุรักษ์สิ่งเหล่านี้ให้มันคงสภาพเดิม
ค่ะ อืมเมื่อกี้คุณครูบอกว่ามีลายพื้นฐานแสดงว่ามีหลายลายด้วยเหรอคะ
นะครับ ก็ปัจจุบันนี้เราก็มีการที่ว่าการประดิษฐ์ลายขึ้นใหม่ๆครับเพื่อให้มีความสวยงาม
อ๋อ
มีความต้องการของคนที่อยากได้ อยากเอาซื้อไปเป็นที่ระลึกอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะให้มีความหลากหลาย อืมลายที่ว่านี่มีแบบไหนบ้างเหรอคะ
ก็มีลายนะครับลายมีลายดอกจันมีลาย
ลายดอกจันคืออันไหนเอ่ย
แล้วเราก็แซม ลายดอกจันก็จะเป็นลายแบบนี้ลายเสือเนี่ยครับ
อ๋อแบบลายเสืออันนั้นค่ะ
ก็คือลายแบบนี้เรียกลายดอกจัน
อืม
และที่เหลือนี่ก็ แล้วแต่ผู้สานเนี่ยเขาจะ เอาใส่เข้าไปในลายอีกทีหนึ่งครับนี่แล้วก็ถอดลายนะครับเพราะจริงๆลายเดิมดั้งเดิมจริงเรามีไม่กี่ลายครับมี 2-3ลาย
อ๋อ ค่ะ อือหือ ลายดั้งเดิมนี่คือลายอะไรคะ
ก็เป็นลาย2ลาย3ลายดอกจัน
เป็นยังไงเอ่ยมีตัวอย่างให้เราได้เห็นไหม
ก็มีเสือนี่ครับลาย ข่ม2ยก2ประมาณนี้ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นเบสิกเป็นลายพื้นฐานใช่ไหมคะ
เป็นเบสิกพื้นฐานครับ อันนี้เป็นลายที่เรา คิดค้นแล้วก็คือถอดลายมาจากที่อื่นนะครับ
อ๋ออย่างอันนี้เรียกว่าอะไรคะ
อันนี้ก็เป็นลายคล้ายๆกับลายดอกจันครับแต่ว่ามันจะ
เหมือนใหญ่ขึ้นมา
คือเรียกสลับใหญ่ขึ้นไหมครับ
อืมอันนี้ก็เป็นลายดอกจันด้วยไหมคะ
ครับใช่ครับ
อ๋ออันนี้ลายดอกจันที่ว่าเราเห็นว่าเป็นแบบเป็นเหมือนลักษณะแบบเป็นเหมือนดอกดอกอย่างนี้เนาะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นดอกจันเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นดอกจันใหญ่
ครับ จะมีลาย 3ลายเลยเข้ามาเสริมอีกทีนึงครับ
ลายสามเหรอคะ
ก็คือ
เออ <laughs> ยายบอกมีหลายลายเลยตรงนั้น
ครับ บางผืนก็มีหลาย ครับ
อืมบางผืนก็หลายลายผสมกันใช่ไหมคะ
ใช่บางทีก็ข่ม1ยก2
อ๋อ
ทับ3ก็มี
แล้วแต่ว่าคนทำเขาจะออกแบบมาแบบไหนอย่างอันนี้
ใช่ อยากให้เป็นลายในแบบไหน
ค่ะอย่างอันนี้เป็นลายดอกจันนะแต่ว่าเขาก็มีแบบการใส่เส้นเข้าไป
ใช่ครับ
ลวดลายให้มันมีแบบเหมือนความหลากหลายมากยิ่งขึ้น
เพื่อให้มีความน่าสนใจยิ่งขึ้นครับ
อืมลายที่เป็นลายยอดนิยมนี่คืออะไรคะคุณครู
ส่วนมากก็ลาย ดอกจันนี่แหละครับ
ดอกจันถือว่าขายดีสุดใช่ไหมคะ
ครับมองดูแล้วมันสานง่ายด้วยครับ
อืม แล้วผลิตภัณฑ์ที่ถือได้ว่างานจักสานของเราที่ได้รับความนิยมส่วนใหญ่จะเป็นอะไร
เนี่ยก็คือลายนี้ ส่วนใหญ่เป็นกระบุง
กระบุงคือ
ครับเป็นกระบุงพวกนี้ครับใช่ครับเป็นลักษณะแบบนี้ครับกระบุง
อันนี้ อืม อือหือค่ะ
เนี่ยลายก็จะแตกต่างกันไปอีกครับ
อ๋อ ในกระบุงก็คือเราสามารถผสมผสานลายได้ ตัวฐานก็อาจจะเป็นอีกลายหนึ่งส่วนตัวด้านบนก็เป็นอีกลายหนึ่งใช่ไหมคะ
ได้ครับ ใช่ครับ ครับ
เมื่อกี้คุณครูบอกว่ามีการถ่ายทอดให้กับนักเรียน
ใช่ครับ
ในโรงเรียน ไม่ใช่ว่ามีแค่รุ่น <laughs> รุ่นเดอะเดอะเท่านั้นนะมีรุ่นเด็กๆก็สนใจก็ทำกันได้
ก็ ครับก็เป็นโครงการคือผู้เฒ่าเล่าผู้เยาว์ถ่ายทอดก็คือให้
อ๋อ
ผู้เฒ่าเนี่ยได้มาสอนให้เด็กทีเด็กก็เอาไปต่อยอดเป็นพัฒนาไปในรูปแบบของสิ่งต่างๆอีกทีหนึ่งครับ
อืมแล้วเด็กๆเขารู้สึกแบบสนใจหรือว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ได้กระแสตอบรับดีเด็กให้ความสนใจแล้วก็เด็กบางคนเนี่ยก็มาสอบถามอยากเรียนอีกอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ อ
ก็คือเพื่อ
ืม
เขาอยากเรียนสมมติว่าเราไปสอนกระบุงเนี่ยเขาก็อยากเรียนอย่างอื่นอีก
อือหือ
นะครับ เพราะว่าเราสอนครั้งคอร์สหนึ่งก็ได้แค่อย่างสองอย่าง
อืม
คือมั น ไม่จบอะครับ
อือหืออย่างเด็กๆที่เขาเรียนแล้วเขาเอาไปทำอะไรต่อคะ
จริงๆก็คือเอาไป ในลักษณะของเด็กเนี่ยเขาเอาไปทำเกี่ยวกับอาชีพได้
อ่า
ครับแล้วก็เอาไปการประกวดครับมีการประกวดด้วย
อ๋อ อือหือเฉพาะในท้องถิ่นหรือว่าเป็น
นะครับ ครับในระดับจังหวัดอะไรเงี้ยก็มีครับ
อืม
ก็คือเป็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นเกี่ยวกับสิ่งที่ได้มาจากท้องถิ่นวัสดุท้องถิ่นอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ อือฮึค่ะเรียกว่าตอนนี้ก็เริ่มมีการขยายองค์ความรู้นะคะไปให้แบบกลุ่มของที่เป็นนักเรียนมากขึ้นคนรุ่นใหม่มากยิ่งขึ้นเพื่อจะได้ร่วมกันอนุรักษ์ตรงนี้เอาไว้ด้วยคราวนี้ค่ะพอเริ่มมีคนรู้จักเริ่มได้มีการส่งเสริมแล้วก็มีการอนุรักษ์แบบนี้
ครับ
เวลาเราเอาต้นคลุ้มหรือต้นคล้ามาทำแต่ละทีเราไปหาจากไหนแล้วต้องแบบ ไปได้จากแหล่งตรงไหนมาแล้วมีเพียงพอไหมคะคุณ
คือ ดูจากลักษณะภูมิประเทศของเราแล้วนะครับที่อยู่ทางด้านหลังเนี่ยติดกับภูเขาเนี่ย
อืม
อันนี้ก็คือความอุดมสมบูรณ์ธรรมชาติที่เรามีอยู่เนี่ย
ค่ะ
เราก็ได้จากตรงนี้แหละครับคือเราไปหามาจากในป่าเนี่ย
อ๋อ โอ
เพื่อที่จะนำมาใช้แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้สูญหายแล้วมันก็งอกของมันไปเรื่อยๆครับ
้ อืม
เราก็ไม่ได้ตัดทีเดียวหมดเลยคือเวลาเราจะใช้ครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็เอามาพอประมาณเพื่อที่ว่าจะให้สักสาร
อือฮึ ค่ะ
แต่ละครั้งนี้ได้พอประมาณที่เราต้องการครับเพราะถ้าเอามามากเนี่ยมันจะเสีย
เหรอคะอ๋อมันมีอายุของมันด้วย
ครับมันจะเหี่ยวไส้มันจะแห้งเนี้ย
อ๋อก็จะใช้ไม่ได้สมมติพอตัดมาแล้วต้องใช้ระยะเวลากี่วันถึงจะดีคะ
ใช้ไม่ได้ครับ ประมาณสักไม่น่าเกิน4 วัน
อืมอือหือ
3-4 วันประมาณนี้ครับ แต่ว่าถ้าจะใช้เกินนั้นก็ต้องเอามานำมาแช่น้ำก่อนครับ
อืมอย่างตอนนี้ถือว่ามีเพียงพอไหมคะคุณครู
เพียงพอครับเพราะว่าผู้ที่จักสานเนี่ยมีน้อย
อื
<laughs> ฉะนั้นเนี่ย
ม
วัสดุท้องถิ่นเราก็มีมากแต่ว่าคนที่จะถ่ายทอดให้เราเนี่ยคือค่อยๆลดหายไปเด็กรุ่นใหม่เขาก็ไม่ได้สนใจสักเท่าไหร่ครับ
อือหือ
ฉะนั้นวัสดุธรรมชาติเนี่ยก็มีอยู่มากพอสมควรครับ
อืม อือหือค่ะแล้วคุณครูมองเรื่องนี้ยังไงอะถ้าในเมื่อแบบว่าเออมันเป็นภูมิปัญญาอยู่แล้วแล้วเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าก็ไม่ได้ใช้แบบต้นทุนอะไรมากมายเป็นสิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาติ
เราจึง ครับ ครับ ครับจริงๆแล้วมันก็เป็นอัตลักษณ์อย่างหนึ่งของเรานะครับในเรื่องของการจักสานหรือการประกอบอาชีพในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยก็คือสิ่งพวกนี้
อืม
มันไม่ประเมินค่าไม่ได้ครับเพราะมันออกมาจากความรู้สึกของแต่ละบุคคลฉะนั้นเนี่ยในของปู่ย่าตายายเราเนี่ยที่ถ่ายทอดมาเนี่ยเราก็พยายามที่จะให้เขาถ่ายทอดให้เรากับเราเนี่ยให้มากที่สุดนะครับ
อืม อือหือ
เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่สูญหายไป
อือหือ ค่ะและอย่างทางกศนของเราเองล่ะคะมีการเข้ามาส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องไหนอย่างไรบ้าง
ครับ เราก็ได้รับสนับสนุนงบประมาณจากกศนเนี่ยเพื่อที่จะ ให้ความรู้นะครับก็คือเป็นการ จ้างภูมิปัญญาเนี่ยมาถ่ายทอดให้กับบุคคลที่สนใจนะครับแล้วเราก็ได้มีการจัดตั้งกลุ่มนะครับเพื่อที่ว่าจะให้บุคคลที่สนใจหรือผู้ที่สูงอายุเนี่ยมาช่วยกันนะครับที่ว่าจะเสริมสร้าง
อือฮึ อืม
การประกอบอาชีพตรงนี้นะครับให้มันมีความยั่งยืนขึ้นเพิ่มขึ้นอีกหน่อยนึงแล้วก็อาจจะเป็นการลดการบั่นทอนจากการที่เราเนี่ยจะลดจากตรงส่วนนี้เนี่ยให้มัน
ค่ะ อ๋อ
ต่อยอดของเราไป
อืมได้ยินว่า
ไม่ให้มันสูญหายง่าย
เห็นบอกว่าทางกศนเข้ามาร่วมกับเราตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมคะอันนี้คือเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างอะคุณครู
ครับ ก็คือเขาให้สนับสนุนเกี่ยวกับการ จักสานเนี่ยครับเพราะว่าตรงนี้นะมันจะเริ่มมีการสูญหายนะครับแล้วก็ผู้สูงอายุก็
อ่าฮะ อื ม
ล้มหายตายจากไป
อือฮึ
หลายๆท่านที่เป็นมีองค์ความรู้นะครับ
อือฮึ
เราก็เลยที่จะเอาตรงนั้นนะมาถอดองค์ความรู้เพื่อที่จะเก็บรักษาตรงนี้เอาไว้ครับ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ให้เขามีรายได้ด้วยบางที เขาอยู่กับบ้านเนี่ยไม่มีอะไรเนี่ย พอเขามีรายได้ขึ้นเนี่ยเขาก็อยากที่จะทำมีกำลังใจที่จะทำครับ
อา นี่ก็เท่ากับว่าอย่างตอนแรกเนี่ยเราทำกันในครัวเรือนอาจจะไม่ได้มีใครรู้จักมากนะแต่พอทางกศนเข้ามาก็เหมือนกับว่ามาเหมือนแบบริเริ่มแล้วก็เหมือนกับ เปิดองค์ความรู้ต่างๆเหล่านี้ให้ทั้งผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่ตามบ้านก็ได้มีโอกาสในการไปถ่ายทอดองค์ความรู้แล้วก็ได้มีคนรู้จักมากขึ้นด้วยใช่ไหมคะต่อไปคิดว่าจะต่อยอดทำเป็นอะไรอีกไหมคะคุณครู
ครับ ใช่ ครับ ก็แล้วแต่ความต้องการเราต้องดูด้วยครับว่าลูกค้าต้องการแบบไหนถ้าเราเป็นแบบดั้งเดิมเนี่ยมันก็อยู่แค่นี้นะครับ
อืม อือฮึ
เราก็ต้องสร้างผลิตภัณฑ์หรือ Product ใหม่ๆ
ค่ะ
ครับให้มันมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นครับ
อืมตอนนี้มีทำอะไรที่แปลกไปจากตรงนี้แล้วบ้างไหมคะ
ตอนนี้ก็ยังเรายังคงเดิมๆอยู่แต่ว่าเราจะมีการเสริมสร้างลายครับลายใหม่ๆนะให้กับ Product ของเรา
อ๋อ ก็คือรูปแบบของการทำเนี่ยหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เราทำออกมายังเป็นแบบลักษณะการใช้งาน
ครับ
แบบเดิมแต่ว่าทำลายใหม่ๆออกมาเพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับหรือบางอย่างเนี่ยเราเช่นนางเนี่ยเอาไปช้อนปลาแต่เราทำเล็กๆเนี่ย
อืม ค่ะ
แล้วเอามาจัดดอกไม้ใส่ตรงนี้แล้วไปห้อยกับข้างฝาเงี้ย
อ๋อ โอ
ก็มันก็สวยดีคนก็เห็นก็สนใจครับ
้ อือฮึ อืมค่ะ
หรือบางอย่างก็ทำเป็นโคมไฟบ้างอะไรบ้างเงี้ยครับ
อะฮะแล้วอย่างตอนนี้เราไปขายที่ไหนคะ
ส่วนมากก็ เขาก็จะมาดูงานอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับเพราะเราเป็นื
อ ม
ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีเงี้ย
อือฮึ
เขาก็มีโครงการมีเป็นกลุ่มอย่างเงี้ย
อืมก็คือจะมีลูกค้าเข้ามาหาเราถึงที่นี่เลยมาดูงานแล้วก็จะซื้อติดไม้ติดมือกลับไปมีออกไปจำหน่ายข้างนอกด้วยไหมคะ
ใช่ครับ ครับ ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยจะเอาไปข้างนอกครับเพราะว่ามันทำไม่ทันครับ
โอ้ทำไม่ทันเลย
ครับ
ชิ้นหนึ่งใช้เวลาทำนานแค่ไหนอะคุณครู
ต่อวันอย่างอันนี้ประมาณสัก 2 วันคุณยายประมาณ2 วันได้
อ๋อ รวมทุกอย่างตั้งแต่ขั้นตอนแรกเหรอคะ
ใช่ครับ
อือหืออืม
เพราะว่ามันก็ไม่ได้ว่าจะทำแป๊บเดียวเสร็จเลยเพราะว่ามันขั้นตอนตั้งแต่ไปตัดคลุ้มต้นคลุ้มคล้าเอามาลอกเอามาขึ้นโครงในประมาณนี้มันก็ใช้ระยะเวลาในการจักสานเหมือนกันครับ
อืม ค่ะ อืม แล้วอะไรที่ทำยากสุดคะ
ขนาดเล็กๆเนี่ยมันจะทำยากครับ
ค่ะอืม
อย่างเนี้ยมันก็เป็นรูปทรงของมันโดยเฉพาะเงี้ย
อ๋อ
ก็ทำยากสักหน่อยนึง
แล้วที่สำคัญคนทำตอนนี้ยังมีไม่ได้เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือได้ว่าตอนนี้ก็ประมาณอยู่ในกำลังการผลิตที่พอดี แล้วก็เหมาะสมกับปริมาณวัตถุดิบที่เรามีด้วย
ครับ
แล้วก็การตลาดของเราด้วย
ครับ
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทราบแล้วล่ะค่ะว่าคลุ้มคล้าเนี่ยมันคืออะไร แล้วก็นำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ การจักสานเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ก็เรียกว่ามีความสวยงามด้วย คราวนี้ค่ะเดี๋ยวในช่วงต่อไปนะคะเราจะมาแนะนำคุณครูว่าเราจะมีเทคนิคอะไรในการถ่ายรูปเผื่อโอกาสหน้าเอาไปขายออนไลน์บ้างเนาะค่ะ
ครับ
ในฐานะที่ผมเป็นผู้นำองค์กรนะครับ ก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการใช้วัสดุที่มีอยู่ในท้องถิ่น เพื่อจากการศึกษาเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ และก็ส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนให้ชุมชนมีรายได้ สามารถดำรงเลี้ยงตัวเองได้นะครับสำหรับต้นคุ้มต้นค้าเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่มีอยู่ในที่อำเภอเขาคิชฌกูฏแห่งนี้แห่งเดียวนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับจากประสบการณ์ ที่ได้ลงพื้นที่ จากการศึกษาร่วมกับครูกศน.ตำบลนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่มาจากคุ้มคล้าสมัยแต่ก่อนนั้น ประชาชนทำเพื่อ ใช้สอยในชีวิตประจำวันใช้สอยในครัวเรือน แต่ปัจจุบันเนื่องจากคุ้มคล้า ยังขาดคนที่สืบสานต่อยอด ก็ตรงนี้เราได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ อีกส่วนหนึ่งที่คุ้มคล้าเนี่ย มีความสำคัญก็คือลวดลายที่เราอยากจะนำเสนอ สมัยก่อนอาจจะมีลวดลายที่ไม่ทันสมัยที่ไม่สวย แต่ทุกวันนี้เราจะเห็นได้ว่าลวดลายค่อนข้างจะสวยนะฮะและก็เป็นวัสดุจากธรรมชาติ ปัจจุบันนี้การนำไปใช้ประโยชน์อาจจะน้อยลง แต่ว่า เราสามารถที่จะสร้างคุณค่าให้กับลายต่างๆ โดยเอาไปประดับตามบ้านเรือน โดยเอาประดับตามรีสอร์ทโรงแรม ซึ่งอำเภอเขาคิชฌกูฏเองก็มีรีสอร์ทและก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของเมืองจันทร์ก็สามารถที่ จะนำลวดลายพวกนี้ไปตกแต่งประดับได้ จุดนี้เป็นจุดสำคัญที่กศน.เราได้เห็นได้ตระหนักและเล็งเห็นความสำคัญว่า ลวดลายส่วนนี้สามารถที่เอาไปทำประโยชน์ได้ แล้วก็ต่อยอดให้เป็นอาชีพให้กับชุมชน ให้คนในท้องถิ่นให้เติบโตได้
มาถึงช่วงนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เทคนิคการถ่ายภาพเพื่อที่จะนำสินค้าไปลงโซเชียลในการขายของออนไลน์ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ต้องขอต้อนรับพี่ภาคด้วยค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะคุณครูคะนี่คือพี่ภาคค่ะที่จะมาสอนเทคนิคในการถ่ายรูปของเรา
บ สวัสดีครับคุณครู
แต่วันนี้ค่ะจะแตกต่างจากทุกครั้ง เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยเราจะใช้สมาร์ทโฟน
อ่า
แต่คราวนี้คุณครูบอกว่าคุณครูมีกล้องด้วย เพราะฉะนั้นคุณครูเองน่าจะมีพื้นฐานในการถ่ายรูปมาบ้างใช่ไหมคะ
นิดหน่อยครับผม
เอ
ว
ให้คุณครูโชว์ skill ก่อนเลยดีกว่าว่าปกติแล้วคุณครูถ่ายรูปแบบไหน
โอเค
ด้านหลังของเราเราก็จะมีผลิตภัณฑ์เนาะที่เป็นงานจักสานจากคุ้มคล้าอยู่นะคะ
ครับ
คุณครูคะปกติแล้วถ้าเกิดเราจะถ่ายรูปเนี่ยคุณครูถ่าย
สมมติว่าเป็นตัวนี้เนาะ
เป็นยังไงเอ่ย
อย่างเวลาคุณครูถ่าย
ปกติก็ถ่ายแต่รูปคน
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อคุณครูบอกปกติถนัดถ่ายรูปคน
อ่า ครับ
คราวนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนมาเป็นผลิตภัณฑ์บ้างล่ะคะให้คุณครูลองถ่ายให้เราดูก่อนดีกว่า
อ๋อ
อ่าได้ไหม
แล้วเดี๋ยวค่อยให้พี่ภาคแนะนำเนาะ
ได้ คุณครูลองเลือกก่อนก็ได้ครับข้างหลังนี้มันจะมีอยู่3ตัวที่ผมลองคัดมาละ
อันนี้ดีกว่าครับ
อันนี้ใช่ไหมคะเอาเดี่ยวๆเลยไหมคะเดี๋ยวอันนี้พาเอาออกให้โอเคมา
ได้ครับ เดี๋ยว ฝากไว้นะ
ฝั่งนี้
สมมุติว่าเรามีมาอย่างนี้คุณครูลองดูว่า
อันนี้เป็นกล้อง
ลองถ่ายไหมครับ
เวลาเราถ่ายของเราเราจะถ่ายยังไง
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นกล้องอะไรยังไงคะ
Compact Camera
อ๋ออันนี้มันจะใช้งานง่ายไหมคะ
โอ้จะหมดแบตด้วย
ก็ต้องคนที่มีพื้นฐาน การถ่ายภาพ พอสมควร
ต้องมีการตั้งโหมดอะไรอย่างนี้ไหมคะคุณครู
ก็มีบ้างครับ
เป็นยังไงคะ ว้าวโอ้โหนี่คือแสงกำลังสวยเลยนะเนี่ย
ตามไปหน่อย
จากที่ดูรูปที่คุณครูถ่ายเมื่อกี้ก็จะสอนในเรื่องของการจัดวางองค์ประกอบของภาพแล้วกันเนาะ
อืม ครับผม
เดี๋ยวของผมจะลองในมุมของสมาร์ทโฟนมันทฤษฎีเดียวกัน ผมขออนุญาตนะครับ
ครับผม
อย่างอันเนี้ย เวลาเราวาง คือมันจะเป็นรูปทรงแนวตั้งแนวตั้ง
แนวตั้งค่ะ
แนวตั้งครับ ก็ประมาณนี้เลยเราจะวางให้มันขนานกับตัวสินค้าของเรา product เวลาเรา
อืม
อ๋อ
วางกล้อง
คือจะเป็นสมาร์ทโฟนหรือเป็นกล้องเราก็ใช้เทคนิคเดียวกันได้ใช่ไหม
ใช่ครับมันจะประมาณนี้เนี่ย อันนี้คือหน้าตรงนะฮะผมก็จะถ่ายออกมาประมาณนี้ มันก็จะเห็นรูปทรงชัดเจนและคือตอนนี้แสงของเรามันมาจากทิศนี้มันก็จะมีเรื่องของเงาอย่างนี้ ทำให้รูปแบบเกิดมิติขึ้นส่วนอีกมุมนึงที่ผมจะแนะนำคุณครูก็คือ ตรงเนี้ย มันมีลูกเล่นก็คือฝาปิด ใช่ไหมฮะเราอาจจะมาวางไว้ข้างหน้าให้รู้ว่าห้องเนี่ยมันมีอะไรบ้างเป็นส่วนประกอบ
อือฮึ
เนี่ยผมก็จะวางอย่างนี้ แล้วก็ถ่าย
อืม
ก็จะได้อีกมุมหนึ่งก็คืออย่างนี้ครับ
อืม
ส่วนมุมที่ 3
ซึ่ง ค่ะ
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดนะคะเนี่ย ซึ่งตรงนี้ก็แบบเป็นบรรยากาศที่สวยอยู่แล้ว
ผมก็จะเอาสูงขึ้นอีกนิดนึง
อ๋อ
จำได้ไหมครั้งแรกผมขนานถูกไหมฮะอันนี้ผมสูงขึ้นเพราะว่าผมต้องการให้เห็นรายละเอียดตรงนี้
อืม
ชุบ3มุมประมาณนี้
อืมครับผม
เนี่ย
คราวนี้เดี๋ยวให้คุณครูลองใช้กล้องถ่ายบ้าง
คุณครูลอง เทสดู
ตรงนี้ก็สวยอยู่แล้วด้วยเนาะเพราะว่าแบบมีปูด้วยเสื่อจักสาน
ใช่ เหมือนที่ผมบอกครับอันดับแรกขนานกันก่อน
อ๋อเริ่มจากมุมขนานก่อนใช่ไหมคะ
สมมติว่า เราต้องเอากล้องให้มันขนานก่อนคุณครู
อันนี้ยังไม่ขนานเท่าไหร่เลยคุณครู
อืม <laughs> แบตจะหมดครับ
อ๋อ ลองเตี้ยลงอีกนิดนึงก็ได้ครับ แล้วก็ถอยนิดนึงหรือไม่ก็ซูมเอาออกมานิดนึงครับ
ครับ
พยายามให้ด้านบนซ้ายหรือขวาเนี่ยมันมีสเปซที่เท่ากัน
อืม
แล้วลองเทียบกับรูปที่คุณครูถ่ายก่อนหน้า
อ๋อ
ก็จะเห็นถึงความแตกต่างนั่นแหละ
อ่ะเมื่อกี้ที่พี่ภาพถ่ายมีเอาอันนี้ออกมาด้วย
อันนี้มันอยู่ที่เราจัดวางได้เลยครับ
อือหือ
จะเอาไว้ตรงไหนก็ได้แล้วแต่เราอันนี้ดูตามความเหมาะสม
อืม อืมครับผม
มุม
สูงขึ้นนิดนึง
สูงขึ้นมาหน่อย
เพราะว่าเราต้องการเห็นรายละเอียดข้างในนิดนึง
อืมแต่ปกติเหมือนคุณครูจะถนัดมุมแบบเอียงๆหน่อยอย่างนี้ใช่ป่ะคะ
ประมาณนั้นครับ
รู้สึกถึงความแตกต่างไหมครับคุณครู
ใช่ครับผม
มีผลิตภัณฑ์ตัวแรกเนาะข้องต่อไปล่ะคะเราจะเป็นแบบไหนอีกดี
ก่อนหน้า ต่อไปเป็นอันนี้ไหมคุณครูเนาะลองดู
ครับผมนะครับ
แบบนั้นเราจะถ่ายยังไงดี
อันนี้เราเรียกอะไรกระจาดใช่ไหมฮะ
เป็นกระบุงครับ
กระบุง
กระบุง โอเคกระบุงก็เขาก็จะมีมุมของเขา
อันนี้กระจาด อือหือ
เราก็จะทำให้มันสมมาตรที่สุดก็คือวิธีการก็คือเหมือนเดิมเลยฮะ
ครับผม
หลักการก็คือหน้าตรง โฟกัส ที่ตัวสินค้าตัวผลิตภัณฑ์ของเรา กดชัตเตอร์แค่นี้เลยฮะ
อืม
อืม
ถ้าเรารู้สึกว่ามันน่าเบื่อเราบิดช่วยนิดนึงได้
อ๋อไม่ต้องให้เป็นแบบว่ามุมสมมาตรแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ เพราะว่ามันจะได้มิติด้านข้างขึ้นมาเนี่ยครับประมาณนี้
อ่ะฮะ เดี๋ยวคราวนี้ให้คุณครูลองแบบว่าปรับผลิตภัณฑ์ของเราเลยก็ได้
ขนานกันเหมือนเดิม คุณครูจัดการได้เลย และอีกมุมนึงก็คือมุมสูง
อือหือ
ที่ผมบอกไป ซ้ายขวาอาจจะถอยออกมาอีกนิดนึงก็ได้ครับจะได้ดูไม่อึดอัดเกิน
อืม
ยังไม่ balance เท่าไหร่
ก็สวยอยู่นะ
ถ้าเกิดอยากได้ balance เราอยากรู้ว่ามัน balance ไม่ balance ให้มันตรง หน้าตรงกับเรา
อืมครับผม
ครูถอยออกมานิดนึงครับแล้วก็
อืมมันดูแน่นไปใช่ไหมคะ
ถ้าเกิดมัน
อ๋อ โอเค
เนี่ยแล้วก็อีกมุมหนึ่งที่ผมจะแนะนำก็คือนี่สูงขึ้นอีกนิดนึงมันก็จะเห็นความลึก
อืม
ของตัวผลิตภัณฑ์เรา แค่นี้เลย
อ่า
ต่อซึ่ง
อู้ต้องบอกว่า background สวยถ่ายออกมาผลิตภัณฑ์ก็ดูสวยด้วย
เนี่ยซ้ายขวาให้มันมีสเปซอาจจะต้องถอยออกมาอีกนิดนึงครับคุณ
อืม จริงเทคนิคก็ไม่ต่างกันเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นกล้องหรือสมาร์ทโฟน
ไม่ต่างไม่ต่าง
อืมครับ
แล้วมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะคืออันนี้มันจะเป็นแบบลักษณะแบนๆกว้างๆ
อืม
แบนแบน
มันจะถ่ายยังไงถึงจะสวยอ่ะ
แบนแบน
หรือเราต้องหาอะไรมาหนุนเป้าได้ไหมคะ
ก็ได้หนุนนิดนึง แล้วก็ หน้าตรงปะทะเลยครับสูงขึ้น 45 องศาแบบนี้ได้เลย หรืออีกวิธีหนึ่งเราต้องการโชว์รายละเอียด
ค่ะ
เราก็
ซูมเข้าไปเหรอคะ
แน่นๆไปเลยอย่างนี้ก็ยังได้ครับ
ให้เห็นลายเอมาคุณครู
หรือจะเป็นอีกมุมหนึ่งก็คือมุม top
อ๋อมีมุมพับด้วย
มุม top เราไม่จำเป็นต้องโชว์ ทั้งแผ่น
อืม
เราจะโชว์แค่มุมใดมุมหนึ่งอะไรเงี้ยแค่เสี้ยวเราเรียกว่าเสี้ยว
อืม
มันก็จะเป็นแบบนี้
อ่
ประมาณนี้ครับ
ครับผมอืม
าอ่ะให้คุณครูลองบ้างดีกว่าคุณครูอยากได้เป็นมุมแบบไหนคะ
อ่าฮะโอเค
ลองดู
ลองกันนะครับ
ครับ
คุณครูขำอย่างเดียวเลย
<laughs>
ไม่ค่อยถนัดครับ
ไม่ยากครับ
อันนี้ของครูเป็นมุมที่เห็นทั้งหมดใช่ป่ะคะ
อันนี้คือ 45เหมือน45 องศาถูกไหม
อืม
ครับผม
คราวนี้เอาเป็นแบบไหนต่อดี
แบบนี้ก็ได้ครับนี่ก็คือ45องศาเหมือนกัน
เป็นแนวนอนแทน
อ่า
อ่า ถ้าเกิดเราเน้นลายล่ะคะคุณครู
นั่นแหละครับ
เราก็ซูมเข้าไปอีก
นั่นก็
นั่นอะไรก็คือเนี่ยเราตั้งกล้องให้ขนานก่อนอันดับแรกใช่ไหมครับ
อืม อืม
ตัวสินค้าเราก็คือกล้องต้องสูง
กำเลย
แต่ตรงนี้มันจะดูอึดอัดไปเราอาจจะเลือกมุมซ้ายหรือมุมขวาของตัวสินค้าเรา
อืม
ขออนุญาตนะ
ครับอืม
ประมาณนี้ก็ได้ให้มันรู้สึกว่าตรงนี้มันมีสเปซเพิ่มขึ้น
อือหือ
อืม
เราจะได้รู้สึกไม่อึดอัด
อ๋อ
นั่นแหละครับ
โอ้โห
อืม
ประมาณนี้
คราวนี้ต่อไปเราจะไม่ได้ถ่ายแค่รูปคนอย่างเดียวแล้วนะคะคุณครู
<laughs>
<laughs> ครับผม
เราจะมีถ่ายรูปสินค้าด้วย
อ่า
โอเคครับ
ซึ่งปกติแล้วเคยแบบมีการถ่ายแบบเป็นมุมอะไรอย่างนี้ไหมคะคุณครู
ก็ไม่ค่อยมีครับก็ถ่ายกันเล่นๆทั่วไปครับผม
อืมอืม
อือหือ
ไม่ได้รู้ว่าจริงๆแล้วมันต้องวางองศายังไงหรือว่ามุมยังไงใช่ไหมครับ
ครับ อ่า
อือหือนี่
ใช่ครับ ครับผม
นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์นะคะจากสานจากคลุ้มคล้านั่นเองนะคะต้องบอกเลยว่ามีความสวยงามมากแล้วก็ทำเป็นผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายและที่สำคัญก็คือเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นด้วยที่ก็อยากให้คนรุ่นหลังเนาะช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้นะคะสำหรับในวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะทั้งคุณครูคำรณแล้วก็พี่ภาคมากๆเลยด้วย
อืมครับผม ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณครู
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ส่วนครั้งหน้านะคะ ONIE me dee ของเราจะมีดีที่ไหนต้องคอยติดตามนะคะวันนี้ค่ะพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ